สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Dog กับ Cross Dog Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ lol Wild Rift นะเพราะพี่ก็จะมีเนื้อเรื่องของแชมเปี้ยนตาม Request ให้ดูกันนะฮะและวันนี้ก็ถึงคราวของโซน่าชื่อแบบคลื่นเสียงกันเลยทีเดียวนะฮะไปไม่ต้องรอช้าเราไปดูกันดีกว่านะว่าเนื้อเรื่องของโซน่าสุดสวยเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ความทรงจำแรกๆของโซน่านั้นเกี่ยวข้องกับวิหารไอโอเนียซึ่งอยู่ในเมืองแกรินและเป็นสถานที่ที่เธอได้เติบโตขึ้นมา เหล่านักบวชและอาสาสมัครผู้มีจิตเมตตาจากหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่จะรับอุปการะเด็กกำพร้าหรือเด็กทารกที่ถูกทิ้งไว้ตรงหน้าประตูและดูแลพวกเขาไม่ให้ขาดสิ่งใด เมื่อครั้งยังเล็กโซน่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างขี้อายและเงียบแต่ในภายหลังก็ปรากฏชัดว่าเธอไม่สามารถพูดได้เลยสักนิดแต่ทว่าโซน่าเป็นเด็กช่างคิดและใส่ใจมากกว่าปกติเด็กคนอื่นๆมักจะมาหาเธอเมื่อต้องการคนปลอบใจและทำให้พวกเขามีรอยยิ้มอันร่าเริงกลับมาอย่างรวดเร็ว และโซน่าก็ได้ค้นพบวิธีอื่นที่จะช่วยให้เธอสามารถแสดงความรู้สึกออกมาได้ ต่างจากเพื่อนเล่นคนอื่นๆที่โซน่ามีของชิ้นหนึ่งติดตัวมาตั้งแต่ตอนที่มีคนไปเจอเธอเป็นครั้งแรกมันเป็นเครื่องดนตรีสายที่มีลักษณะแปลกตาและใส่ไว้ในกระเป๋าไม้ธรรมดาธรรมดาพวกนักดนตรีที่มาเยือนและอาจารย์ทั้งหลายต่างไม่มีใครรู้เลยว่ามันคืออะไรแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาหลายๆคนล้มเลิกความคิดฉกฉวยเอามาเป็นของตนเองไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง โซน่าหัดเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้ด้วยตัวเองเสียงดนตรีอันเรียบง่ายงดงามที่เธอบรรเลงทำให้แม้แต่ผู้ฟังที่ตั้งใจจับผิดเต็มไปด้วยน้ำตาไหลรินด้วยความอิ่มเอมใจ แต่ทว่าช่วงเวลาแห่งความเลวร้ายกำลังคลืบคลานเข้ามา น็อกซัสซึ่งเป็นจักรวรรดิต่างแดนได้เริ่มใช้พลบุกเมืองต่างๆทางตอนเหนือเหล่านักบวชตัดสินใจที่จะพาเด็กๆใต้การดูแลของตนอพยพไปหลบในที่ปลอดภัยก่อนที่การรุกรานจะลุกลามมาถึงแกริน หลังจากที่ผู้ดูแลจัดแจงตกลงกับพ่อค้าชาวเดมาเซียรายหนึ่งสำเร็จโซน่าและเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งก็ถูกพาลงเรือซึ่งเป็นหนึ่งในลำท้ายๆที่จะล่องหนีไปก่อนที่น็อกซัสจะปิดชายฝั่งตะวันตกของไอโอเนีย โซน่ามองกลับไปด้วยความร้าวรานใจเพราะรู้ดีว่าตนคงไม่ได้กลับมาที่นี่อีกนานหลายปีแต่ไม่ใช่ตลอดไป หลังจากที่ล่องเรืออยู่หลายเดือน พวกเขาก็เดินทางมาถึงเดมาเซีย ดินแดนที่ดูแปลกตาและไม่เป็นมิตร ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่พากันระแวงไม่ไว้ใจพลังเวทมนต์ พวกนักบวชของดินแดนนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ ภาคีผู้ส่องทาง และไม่ได้บูชาเทพเจ้าหรือวิญญาณใดๆ หากแต่ยังคงแสดงความเมตตาต่อคนแปลกหน้าและผู้ตกทุกข์ได้ยาก โซน่าอยู่ภายใต้การอุปการะของตระกูลบูเวล ลอร์ดบาเรตและภรรยา ซึ่งมีชื่อว่าเลสทาร่า เป็นผู้อุปถัมภ์คนสำคัญของภาคีผู้ส่องทาง อีกทั้งยังเป็นผู้สนับสนุนศิลปะต่างๆในมหานครแห่งนี้ โซน่าสนิทสนมกับคาฮีน่าซึ่งเป็นลูกสาวของพวกเขาดังเป็นพี่น้องกัน และเมื่อเวลาผ่านไป เลสทาร่าเองก็รู้สึกใกล้ชิดและรักใคร่โซน่าเป็นอย่างมาก ภาษาเดมาเซียเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะยาก แต่ตระกูลบูเวลได้คิดค้นภาษามือพิเศษเฉพาะขึ้นมา และมันช่วยทำให้โซน่าสื่อสารกับครอบครัวใหม่ของเธอ และมิตรสหายของพวกเขาได้ง่ายขึ้น แต่ทว่าโซน่าเฝ้าปรารถนาที่จะสื่อสารให้ได้มากกว่านั้น และเพื่อแสดงความขอบคุณต่อผู้มีอุปการะของเธอในดินแดนนี้ โซน่าจึงตัดสินใจใช้พรสวรรค์ที่มี เพื่อสร้างความรื่นเริงและปลอบประโลมใจผู้คน และได้กลับไปเล่นดนตรีอีกครั้ง ด้วยไฟความมุ่งมั่นที่ลุกโชนขึ้นมาอีกครา ในไม่ช้าพรสวรรค์ด้านดนตรีของเธอก็เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว การแสดงของโซน่าจับใจเหล่าผู้ชม สามารถเปลี่ยนความเศร้าหมองของพวกเขาให้กลายเป็นความหฤหรรษ์แปลความทะนงในศักดิ์ศรีแห่งการต่อสู้ ให้กลายเป็นจิตใจที่ใฝ่สงบ และเลสทาร่าก็รู้สึกอัศจรรย์ใจที่เครื่องดนตรีปริศนาชิ้นนี้สามารถทำในสิ่งเหล่านี้ได้ หลังจากเพียรศึกษาข้อมูลจากห้องสมุดภาคีผู้ส่องทาง นางก็เชื่อว่าเครื่องดนตรีนี้คือหนึ่งในเอ็ดวารเก่าแก่ ที่ตำนานเล่าขานว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์อันมหัศจรรย์ ซึ่งมีอายุย้อนไปหลายพันปีก่อนที่จะมีการก่อตั้งเดมาเซีย และนับว่าหาได้ยากยิ่งสำหรับโลกในปัจจุบัน หากเรื่องนี้เป็นจริง เครื่องดนตรีนี้ย่อมเป็นวัตถุเวทมนต์และความเชื่อมโยงที่ผิดแปลกเหนือธรรมชาติระหว่างโซน่ากับเครื่องดนตรีจะเป็นพรสวรรค์ที่แสนอันตราย เลสทาร่าแนะนำให้โซน่าเก็บมันไว้เป็นความลับ จะได้ไม่เป็นเป้าความสนใจของเหล่านักล่าจอมเวทชาวเดมาเซีย ถึงแม้ว่าเธอจะเชื่อฟัง แต่ก็ยังมีความสงสัยอยู่ในใจ ว่าสิ่งที่ปลอบประโลมผู้คนให้มีความสุข จะถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามได้อย่างไร หลายปีหลังจากนั้น ลอร์ดบาเรตบูเวลเสียชีวิตระหว่างการสู้รบกับน็อกซัสที่ประตูแห่งความโศกสัน เมื่อคาฮีน่ารับสืบทอดดาบและกองกำลังทหารของผู้เป็นบิดา เลสทาร่าซึ่งหัวใจแตกสลายก็ตัดสินใจว่านี่คือเวลาที่โซนาจะต้องกลับสู่ดินแดนไอโอเนียแล้ว ทั้งสองได้ถอนตัวจากงานราชการทุกอย่างและออกเดินทางไปด้วยกัน หลังจากสงครามครั้งนั้นได้มีการบูรณาการครั้งใหญ่เกิดขึ้นทั่วดินแดนปฐมภูมิ แต่ทว่าผู้คนได้เปลี่ยนไปจากเดิมมาก หลังจากที่ต้องทนฝ่าฟันเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา โซน่าตระหนักความจริงว่าที่นี่ไม่มีพื้นที่สำหรับเธออีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงอำลาไอโอเนียอีกครั้ง และเดินทางกลับมาสู่เดมาเซียพร้อมเลสทาร่า แต่ถึงกระนั้นดินแดนถิ่นฐานที่เธอเลือกก็ใช่ว่าจะไร้ปัญหา หลังจากที่ราชาจาวานที่สามถูกปลงพระชน นักล่าจอมเวทก็เริ่มมีอำนาจมากขึ้น และประชาชนบริสุทธิ์จำนวนมากถูกจัดการเพียงเพราะต้องสงสัยว่ามีความเชื่อมโยงกับเวทมนต์ เนื่องจากเติบโตมาในสองวัฒนธรรมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โซน่าเริ่มรู้สึกไม่เห็นด้วยกับขั้วการเมืองที่ครอบครัวของเธอสวามิภักดิ์มากขึ้นเรื่อยๆ เอ็ดวานในมือช่วยให้เธอบรรเลงดนตรีที่ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ปลอบประโลมเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องสิ่งที่เธอคิดว่าถูกต้องและยุติธรรมอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเรื่องราวของแชมเปี้ยนโซน่านะ อย่างที่หลายๆคนบอกมานะว่าสถานที่ที่เราโตขึ้นมาและหล่อหลอมให้เราเป็นทุกวันนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นที่อยู่ของเราจริงๆ และเดมาเซียก็คือคำตอบของโซน่านะฮะครั้งหน้าจะเป็นแชมเปี้ยนตัวไหนต้องคอยติดตามนะ วันนี้พี่ไปก่อนเนาะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เราพี่แน่ๆ subscribe ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจ สมัครเป็นเด็กในสังกัดได้เฉพาะช่องทาง YouTube นะฮะแล้วก็ไปติดตามพี่ตามช่องทางต่างๆด้วย วันนี้ไปจริงแล้วนะ สวัสดีครับ